สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต สาม ได้ส่งเสริมให้โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนคีตมวยไทย
ด้วยทางโรงเรียนบ้านปาบ่านะคะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่มีมาตั้งแต่โบราณนั่นก็คือมวยไทย ทางโรงเรียนของเราจึงเลือกที่จะส่งการแข่งขันคีตะมวยไทยในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้เห็นศักยภาพของนักเรียน จึงส่งเสริมกิจกรรมดีๆ ให้กับนักเรียนด้วยค่ะ
โดยครูจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพลศึกษา หรือในคาบกิจกรรมชุมนุม โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน และศึกษานิเทศก์ประจำกลุ่มโรงเรียน เป็นผู้นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต สาม ยังจัดให้มีการแข่งขัน Soft Power คีตมวยไทย ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งมีโรงเรียนสมัครเข้ามาร่วมแข่งขันหลายโรงเรียน ซึ่งส่งผลต่อผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย และด้านจิตใจ
รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันคีตะมวยไทยในครั้งนี้ และรู้สึกออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับ
รู้สึกดีครับ เหมือนได้ออกกำลังกายและได้รักษาวัฒนธรรมไทยคือมวยไทยไปด้วยครับ